ทำบ้านสวยวะ
อืม
เอาละครับ วันนี้เราจะมาพบกับ การตีบอสของพวกเรา and the gang นะครับ
เป็นเกม
เราอยู่กันที่ฐานของ น้องเจมส์จอมพลัง let's go boy
ไอ้นะ
กูชิเก่งกูชิเก่ง
เจมส์โ
เนี่ยมิวเอง
เก่ง
แบงค์ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะ เปิดก่อนบอกบอกก่อนนะ
แต่ก่อนได้
พี่เดี๋ยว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 ขอผมกับพี่ไนท์เซตก่อนพี่ไนท์ยืนตรงไหนดีเรายืนตรงไหนดี
ต้องไปเดินตามทางเหรอ
เอ้ยเราต้องเดินตามคนโหดดิเออ
ไม่อันนี้ อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายไปเลย
มันเวลหนึ่งมันเวลหนึ่งง่ายง่ายพี่
เดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปรอหน้าประตูแล้วเราค่อยวางแผน
สำหรับ ทางไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ต้องเหยียบ ที่เป็นรูปมือเมื่อกี้แล้วมันก็จะเปิด เส้นนี้มา ถ้าเคยเล่น พับจี มันก็จะเราต้องวิ่ง คนละอย่าง
ก็มีแต่วิ่งเข้าวงไว้ใช่ไหมพี่
<laughs>
<laughs> อันนี้เราวิ่งตามวงครับ เรามาเหนือกว่า และเรามาเยอะด้วย
เยอะด้วยเยอะ
เปิดก่อนได้ปูดครับ นี่เขาจะเป็นตัวเปิดของทีมงานของพวกเราไอตัวกระโดดกระโดด
<chuckles>
ตัวทำลายการ์ดจอพี่
วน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 
อืม
วนตัด
ง่วงเลย
เฮ้ยถึงกับเจมส์หาวเลยอะ เจมส์มันมันไม่สนุกขนาดนั้นเลยเหรอแบบเนี้ย
ผมจะหลับอยู่แล้วเนี่ยโคตรเหนื่อยตาเดียวนะเนี่ยตอนเนี้ย
สงสัยสงสัยพี่ต้องทำแบบเมื่อกี้อะตาตื่นเลย
เดี๋ยวพอพอบอมบอก
ฟู easy อ่ะ you know full easy
I'm dead I'm dead เนี่ยจะตาตื่นแน่นอน
full easy ว่ะ what the fuck
แข่งกันวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบนพื้นระวังนะพี่
ไม่น่าใช่ของเรา
เอาเลยเมื่อกี้หลบไม่ทัน
มอนแลมีมอนแล
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเล็มทางไปเรื่อยๆแล้วพี่
หมอนแลแลเธออยู่นะจ๊ะ
เนี่ยอย่าง
นี่คือจอมยุทธเด
เสียงอยู่ซ้ายเสียงอยู่ซ้าย
ไม่มีตังก็ต้องดาวนะครับดาวมีไว้เบิ้งอ่ะ
เนี่ยตอนเนี้ยตรงนี้เลยอะโคตรดีแบบสำหรับหยุดเวลากับบอสตัวเนี้ย
อ่า
เออเราอยู่เวลาน่าจะดีนะ
น่าจะแบบ perfect มากเลยเออจริง
มันติดอย่างหนึ่งคือ
หมดหรือยังมันจะหมดหรือยัง
บอสสตันไม่ได้
สามสิบวิเท่านั้นสามสิบวิเท่านั้นใช่ปะขึ้นขึ้นอยู่กับเวลาปะ
เฮ้ยเรา
เอ่อถ้าหมดเวลาก็แพ้พี่
ไม่มีใช่
เอ้าทำไมแพ้อะ
มันไม่หมดหรอกตรงเนี้ยถ้าเราฆ่ามอนไปเรื่อยๆไม่หมด
ไม่หมดไม่หมดถ้าข้ามไปเรื่อยๆไม่หมด
หมดเวลาคือแพ้ แต่เราต้องให้ไปถึงในห้องของไอ้บอสใช่ไหม
ถึงแล้วปะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ยนะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้ว
เป็นบันได
ไว้จัด ได้เยอะจัดไป
นี่คือ
มหาศาลเนี่ย
โอ้โอ้เอาเอาเอา
เอกโซติโอปืน
เรียบร้อยสามวงวงขาวด้วย
ได้แล้วครับ ฝ่ามือเมคา
ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตเปลี่ยนปิ้วแป๊บนึง ผมจะทำให้
สีขาวมันมีอะไรดีๆบ้างวะเนี่ย
มีไวเบล
เปลี่ยนสกง skill ให้เรียบร้อย เปลี่ยน gem
ไวเบล
ทำไมตัวนี้ไม่มี skin โอ้โห ขนมโตเกียวทำไมเธอไม่มี
อื
skin skin หายไปไหน
มอืม
ชุดนี้มันเท่อยู่แล้ว
เปิด
ชุดนี้มันเท่อยู่แล้ว
อ๋อ
ดูปีกจะด้วย
ใบอะไรวะน่ะยาคาปะ
โอเชมีฮัตตะ
ใบเมเปิล
โอเคผมเปลี่ยนบิวทำให้ติดสตันง่ายแล้ว
จับจับตาดูบุคคลคนนี้ไว้ครับเนี่ยเขาเขาเขาถือธนูเนี่ย
<laughs> ใครจะไปคนแรกครับ
อ๋อเขาเขาจะกลับเมืองคนแรกครับ
มันหายครับ
เขา ตัวแดง เหมือนเหมือนพวกนี้ปะเหมือนโครงกระดูกปะ <laughs> แรงเดียวกันแรงเดียวกัน มอนเตอร์ครีป
ไฟไฟ มองไม่เห็น
เอ๊ะมันทำอะไรอยู่ มันทำอะไรอยู่
มุดดิน
มันไม่ได้มุดดิน มันไม่ได้มุดดิน เอามันมุดดินแล้ว
หมดแล้ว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 
หยุดแล้ว
ทำอะไรเราทำอะไรครับ
แล้วมันขึ้นมาแล้ว
หกสิครับ
ลงมาเลยครับ
โอ้เลยครับครับ
มันทำอะไร ครับ มันทำอะไรครับ มันมันแช่ มันโดนช็อตครับ
ค้าง ไป
ดูครับเจ้าว่าสั่งระฆังครับ
ทำไม โอ้มุดอีกแก มุดเก่งเหลือเกิน
อุ้ยมีคนอุ้ย
มันขึ้นมาแล้ว
มีคนอุ้ย
มันเล็งครับ มันเล็ง ระวังครับ ดีดนิ้ว
อุ้ย
ตานอสมาแล้วไอ้สัตว์
เลือดผมลดตลอดเลยครับผมโดนอะไรก็ไม่รู้ครับ
ตาน็อต ระวังน้ำแข็งนะครับ มันโดนแช่แข็ง เอาให้มันเด็ด เอาให้มันเด็ด เอาให้มันเด็ด
เดี๋ยว
โอ้โห
เรียบร้อย
อุ้ยถุงมือ ถุงมือ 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 ใครเก็บ เก็บ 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 เก็บ
เจมมาเด้
ถุงมือ
ของผมของผมเย้
<laughs>
ถุงมือ
จะได้ดูมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ map ใคร map เจมเหรอ
เดี๋ยวอะไรเก็บแล้ว
เจมแบบเจมแบบเจม
เดี๋ยวอะไรเก็บแล้ว
อ๋อ map
ลูกเก็บหมดแล้วตอนเนี้ย
ไม่ถ้า map map เจมก็ของเจมอยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่มีใครเอาหรอก
คุยกันเองนะ
มีคนรวยมีคน
แบบเจมแต่แต่ชิ้นชิ้นส่วนแฟงไนท์อะเด็
นี่
เป็นไงล่ะ
<chuckles> เอาไปเถอะ
เออยังไงต้องแชร์แล้ว
พี่เอา
เด็กยี่สิบอินยี่สิบเยด้า
พี่ไนท์ พี่ไนท์พี่ไนท์เดี๋ยว
เยด้า
เดี๋ยวพี่เอามือข้างซ้ายเดี๋ยวผมเอามือข้างขวานะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมคนเก่งเขาจะได้ของดีเข้าใจปะ
ไม่ใช่
<laughs>
เจมเจมต้อง
เดี๋ยว
เจมต้องไปตีบวกยี่สิบแล้วก็เอาโวลต์แล้วก็ดูซิว่าจะอัพราคาได้หรือเปล่า
ถึงมือตกว่ะ
ได้ครับพี่
ก็เดี๋ยว
ตีตีบวกยี่สิบก่อนใช่ปะ
เจมส์เจมส์เดี๋ยวพี่ขอ
เออ
ใช่ครับ
อยากรู้เหมือนกัน
ถุงมือฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวให้พี่ไนท์ถุงมือฝั่งขวานะ
แล้ว
<laughs> ถุงมือถุงมือ
เย้เอาถุงมือเก็บก่อนแล้วค่อยขายของ
ราคาปกติอยู่ที่ห้าถึงหก ห้าหกเจ็ดดีบาย
หอมปากหอมคอไปหอมปาก
โอ้ยเก็บ ต้องเก็บไว้ใช้เองหรือเปล่าวะ
ว่า เก็บ
แต่เกม
อย่างเงี้ย
เจมส์ใช้เองดีกว่า
แนวนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ้าเกิดผู้อ่อนแอเขาจะให้คนที่อ่อนที่สุดไปก่อน
เก็บไว้เก็บไว้เบ่งจูเนียร์ you know like จูเนียร์ you see this shit ชี่
เฮ้ยลงรอบแรกได้เลยว่ะสุดยอด
ไม่ธรรมดา
too easy ว่ะบอกแล้วให้เล่นด้วยกันเล่นคนเดียวมันไม่ได้หรอก
ไหนดูสิ
ถ้าบอกไม่ถ้าบอกไม่บอกเมื่อกี้แม่งเสร็จคนอื่นมาแล้วถุงมือ
เออ
เรา
โอ้ผม
ไม่
เอะอะเราเอะอะเออเรา
รีบเดินเลย
ไหนเจมส์
กระโตกกระตากอ่ะเนี่ยเรา
ตีบวกยังตีบวกยังเจมส์
โคตรกระโตกกระตาก
ไป
ไม่รู้ผมจะมีของพอว่าเดี๋ยวผมดูก่อนพี่
เอาแล้วครับ
นะ
ไม่มีเอาให้พี่ตีก็ได้
พอหอมปากหอมคอกัน
พี่ตี
พอแค่นี้
อันนี้ปะเอ้ยอันนี้ปะ
กลับมาพบกันใหม่
ไม่
เออนั่นแหละ
ในครั้งหน้า
เออนั่นแหละ
โอ้ยคลังเต็มเลย
สวัสดีครับ
ไปครับ